ถ้าเรามีคูปองมีอะไรอย่างเงี้ยก็ลุ้นรางวัลก็ไม่คิดว่าจะเป็น ตัวเองได้ก็ได้
คุณ มณีรัตน์ผลเลขาค่ะ
สวัสดีค่ะมณีรัตน์ผลเลขาค่ะ สาขานามนค่ะ รุ่นแกรนด์ฟิลาโน่ค่ะ เป็นโปรช่วยผ่อนงวดค่ะ หกพัน สามงวดค่ะ แล้วก็มีโปรน้ำมันเครื่องฟรีหนึ่งปี มาใช้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ
ครับผม ในแพ็กเกจร้อยเก้าเก้านะครับตัวนี้เป็นไทยน้ำมันเครื่องฟรีเนาะแม่
ค่ะ จาก
ครับผม
จากก็คือประทับใจตั้งแต่ก้าวเข้าไปที่ร้านแล้วค่ะ คือบริการดีมากค่ะ แล้วก็มีรถให้เลือกหลายยี่ห้อค่ะ ประมาณสามใบ ทางร้านแนะนำนะคะว่าถ้าเรามีคูปองมีอะไรอย่างงี้ก็ลุ้นรางวัลก็ไม่คิดว่าจะเป็น ตัวเองได้ <laughs> ก็ได้ได้ยินแต่ทางอื่นได้ค่ะ ออกรถที่ ซี เจ เค มีส่วนลดมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกค่ะ มีรถให้เลือกมากมายค่ะ ซี เจ เค ชัยรักษ์มอเตอร์สาขาใกล้บ้านค่ะ
ก็ดังใช่ปะ